โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวัดสุวรรณเป็นสถานีถัดไปค่ะ